โอ้โห เอาเลยเหรอ โอ้โห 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 วิ่งออกนู่นเลย เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเป็นสีเขียวมั่ง นะครับ โอ้โห เอาเลยเหรอ โอ้โห โอ้ โห โอ้โห วิ่งออกนู่นเลย โอ้โห ไหลจุดจุดจุด บัวนะครับผม เราต้องรอ โอ้โหโจทย์เลยล่ะว้าว โอ้โห เดี๋ยวนะ ตอนนี้ นี้ทำไมสายมันเป็นอย่างนี้ <laughs> บัวนะครับผมท่านผู้ชม เห็นคลื่นมันไปนู่นนะครับ เนี่ยฟอง มันพุ่งออกไปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันติดกอบัวเนี่ยครับ อยู่ไหมไม่รู้เนี่ย มันนิ่งเถอะวะ ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเร็วๆยังไม่เห็นสายช็อก โอ้ยังอยู่ยังอยู่ เห็นแล้วครับ โอ้โหมีไซส์อยู่ อุยนะ ตัวรักทุเลมากครับผม โอ้ มีไซส์มีไซส์ นะ โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยครับผม นะ ไม่ ทุลักทุเลมาก สายพันมั่วไปหมดเลยครับ หัวยังใหญ่ครับคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าไซส์ถึงหรือเปล่านะครับ โอ้โหดูดิ นะครับ โอ้โห ท่านผู้ชม โอ้โห สายวัดก่อนนะครับ เต็มแก้มท่านผู้ชมไอ้เข้นะครับ ปลดเบ็ดก่อนดีกว่าโอ้ ติดซะแน่นเลย อ่ะไอ้ยังเฝ้า ดีกว่า โอ้โหไซส์นี้ครับผม อย่าอย่างออย่างออย่างอ เดี๋ยวนะผมผมจัดทรงก่อนนะครับผม น่าจะหมดแรงแล้วเอา gripper ออกได้เลย มันจับอยู่ดี มันก็ไหลมาเนี่ย เหี้ย โอ้ย ลำบากแท้ ใหญ่มาก ใหญ่มันสั้นชิบเป่งเลย ทำไมไม่ยาวกว่านี้ลูก โอเค นี่นะครับผม ชิดปากนะครับ ฟืบ ถึงไหม โอ้โห แปดสิบสี่ ใจร้ายกับผมจังเลย โอ้
โหยหาความรักความเมตตา จะบ้าหรือไง
ท้อเลย ครับ แปดสิบสี่ครับผม นี่ฮะ โอ้โห โอ้ อีกเซนเดียว ใจร้ายกับผมจังเลย อีกแค่เซนเดียวเองอะ ท้อเลยครับผม นี่ตามมาตั้งนานนะครับผมมันไม่มีอาการเลยนะครับคอกเนี่ย คือมันมันตียี่สิบไม้จะมีมีอาการอยู่ครั้งหนึ่ง เพราะลูกมันโตๆนะครับลูกมันเท่านี้เลยฮะ ตีกี่ไม้กี่ไม้ลูกมันก็ตามกันตลอด ผมคิดในใจแล้วว่ายังไงแม่งต้องถึงแน่นอนเลยอะ ไซส์เนี้ย แล้วยิ่งเห็นตัวยิ่งแบบตัวใหญ่มากนะครับท่านผู้ชมคือมันตัวใหญ่แต่มัน มันเสียทีมันสั้นนะครับ แล้วยาวแค่ แปดสิบสี่ อีกแค่เซนเดียวครับจะได้ตังสามพันนะครับท่านผู้ชม โอ้โห อ๋อ ดู ใหญ่มากครับดูดูหัวมัน โอ้โห อีกแค่เซนเดียว โอเคครับผมเดี๋ยวทำการปล่อยนะครับเดี๋ยว พักน้ำสักสักพักใหญ่ๆแล้วเพราะมันสู้กับเรามันหมดแรงนะครับผม โอเคฝากงานด้วยครับไอ้เข้ล่าชะโดนะครับผม ตัวนี้ ห้าหกโล ได้นะครับ อ้วนจัด ขนาดไม่คอกนะ ยังอ้วนขนาดนี้ ถ้าเป็นปลาป่านี่น่าจะอ้วน สมบูรณ์น่าดูครับ เสียทีครับขาดไปเซนเดียวโห